เรียนคณะอาจารย์ คณะผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีเพื่อนนักศึกษาทุกท่านค่ะ กลุ่มของดิฉันออกมานำเสนอวิจัยเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่อง ความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงของสสาร โดยการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนศรียาภัย ความสำคัญและที่มาของปัญหาโรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพร เป็นโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาที่เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จากการสำรวจปัญหาพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนดไว้ คือ 55 คะแนน จากการสัมภาษณ์ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในสาระวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ เรื่องความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงของสสาร อยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการแก้ไขโจทย์ปัญหาได้ นอกจากนี้เนื้อหาในเรื่องดังกล่าวยังมีความซับซ้อนในการแก้ไขโจทย์ปัญหา และมีความจำเป็นที่จะต้องประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์เข้าร่วมด้วย การจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น เป็นการจัดการเรียนรู้ที่มีการทบทวนความรู้เดิม เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สืบเสาะและสร้างองค์ความรู้นั้นด้วยตนเอง นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีการบูรณาการเข้ากับเทคนิค KWDL ที่ส่งเสริมความสามารถในการแก้ไขโจทย์ปัญหาอย่างเป็นระบบของผู้เรียนควบคู่ไปได้ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยที่มีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และความสามารถในการแก้ไขโจทย์ปัญหาของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง จากเหตุผลดังกล่าว ผู้วิจัยจึงสนใจนำการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL มาพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง ความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงของสสาร สมมติฐานการวิจัยข้อที่ 1 ประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL เป็นไปตามเกณฑ์ 80/80 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงของสสาร โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน และ 3. ความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL อยู่ในระดับมาก
ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวแปรที่ศึกษานะคะ เริ่มกันด้วยที่ตัวแปรต้น ก็คือการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL ตัวแปรตามนะคะ จะเป็นประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และก็ความพึงพอใจของนักเรียนค่ะวัตถุประสงค์การวิจัยนะคะ 1. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL เป็นไปตามเกณฑ์ 80 ต่อ 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน เรื่องความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงของสสาร โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL ต่อไปจะเป็นแนวคิดทฤษฎีที่ใช้ในการวิจัยนะคะ หัวข้อแรกก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้นนะคะ จะมีด้วยกัน 7 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นที่ 1 ขั้นตรวจสอบความรู้เดิม เป็นการตรวจสอบความรู้ของนักเรียนก่อนเข้าสู่บทเรียน ขั้นที่ 2 ขั้นสร้างความสนใจ จะกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจพร้อมที่จะเรียนรู้ ขั้นที่ 3 ขั้นสำรวจและค้นหา นักเรียนศึกษาทำความเข้าใจประยุกต์ใช้เทคนิค KWDL ในการแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่ 4 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป นักเรียนร่วมอภิปรายการใช้ตาราง KWDL ในการแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่ 5 ขั้นขยายความรู้ กำหนดสถานการณ์หรือว่าโจทย์ปัญหาที่มีความซับซ้อนขึ้น ให้กับนักเรียน โดยประยุกต์ใช้เทคนิค KWDL ในการแก้โจทย์ปัญหาหรือสถานการณ์นั้นๆนะคะ ขั้นที่ 6 ขั้นประเมินผลจะเป็นการประเมินการเรียนรู้ และขั้นที่ 7 ขั้นนำความรู้ไปใช้ จะนำสิ่งที่เรียนไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่นำการอ่านมาเป็นแนวทางช่วยในการวิเคราะห์โจทย์เพื่อหาคำตอบนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเทคนิค KWDL นะคะเอามาเริ่มกันที่ขั้นที่ 1 ตัว K นะคะก็คือ what we know เรารู้อะไรบ้างจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาขั้นที่ 2 W what we want to know เราหาสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้ว่าคืออะไรและมีวิธีการอย่างไร ขั้นที่ 3 D what we do to find out เราจะต้องดำเนินการอย่างไร เพื่อหาคำตอบตามที่โจทย์ต้องการและขั้นที่ 4 L what we learn เราเรียนรู้อะไร อะไรที่เราสรุปได้เป็นความรู้ค่ะ
วิธีดำเนินการวิจัยนะคะ การวิจัยในครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงทดลองโดยใช้กลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวนะคะ โดยกลุ่มตัวอย่าง 1 กลุ่มทำการทดสอบก่อนเรียน จากนั้นทดลองใช้นวัตกรรมและทดสอบหลังเรียนค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 14 ห้อง รวมทั้งหมด 591 คนของโรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพร ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ค่ะ กลุ่มตัวอย่างเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/4 จำนวน 31 คน ที่คัดเลือกมาโดยการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1. เครื่องมือที่ใช้ในการทดลอง ได้แก่ การจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL จำนวน 1 แผนการจัดการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ยความเหมาะสมเท่ากับ 5.00 ซึ่งอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ 2. เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ได้แก่ แบบฝึกหัดระหว่างเรียน แบบฝึกหัดหลังเรียน แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นแบบปรนัยชนิด 4 ตัวเลือก จำนวน 20 ข้อ มีค่าความยากง่ายอยู่ระหว่าง 0.23 ถึง 0.77 ค่าอำนาจจำแนกอยู่ระหว่าง 0.27 ถึง 0.67 และค่าความเชื่อมั่นเท่ากับ 0.73 และแบบวัดความพึงพอใจมีค่าเฉลี่ยความเหมาะสมเท่ากับ 5.00 ซึ่งอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูล 1. สถิติสำหรับการวิเคราะห์คุณภาพเครื่องมือการวิจัยได้แก่ ดัชนีความสอดคล้องหรือ IOC ความยากง่าย อำนาจจำแนก และค่าความเชื่อมั่นค่ะ 2. สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลได้แก่ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ร้อยละ และสถิติ T แบบกลุ่มตัวอย่าง 2 กลุ่มสัมพันธ์กัน หรือว่า Pair Simple T-test ค่ะ ผลการวิจัย 1. การวิเคราะห์หาประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้นร่วมกับเทคนิค KWDL ตามเกณฑ์ 80/80 พบว่าประสิทธิภาพด้านกระบวนการหรือว่า E1 ทำการทดลองกับนักเรียน 31 คน มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 28.75 คะแนน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 6.33 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 79.86 ค่ะ สำหรับประสิทธิภาพด้านผลลัพธ์หรือว่า E2 นะคะ ทดลองกับนักเรียน 31 คน มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 16.15 คะแนน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 6.03 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 80.73 ค่ะ จากตารางนี้นะคะ จะพบว่าการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้นร่วมกับเทคนิค KWDL นะคะ มีประสิทธิภาพเท่ากับ 79.86/80.73 นะคะ ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ 80/80 ค่ะ
โดยเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดระหว่างเรียนและหลังเรียนค่ะ จะเป็นสื่อการเรียนรู้ที่มีความเหมาะสมกับนักเรียน อีกทั้งแบบฝึกหัดระหว่างเรียนและหลังเรียนนะคะ จะเป็นตัวกลางในการถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนความรู้ในเนื้อหาสาระ ทักษะการเรียนรู้ที่ได้ระบุไว้ในจุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถคำนวณปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนอุณหภูมิและความร้อนได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ซึ่งจากตารางนะคะก็จะพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ หลังได้รับการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL สูงกว่าก่อนได้รับการจัดการเรียนรู้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากการจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL ซึ่งกระบวนการเรียนรู้นะคะ จะเน้นให้นักเรียนสืบเสาะหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านการสืบค้น สำรวจ ตรวจสอบ เพื่อนำมาประมวลหาคำตอบหรือหาข้อสรุปและสามารถนำความรู้ที่ได้มาใช้ประโยชน์ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตารางวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนนะคะ ซึ่งจากตารางนะคะก็จะพบว่านักเรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้น ร่วมกับเทคนิค KWDL นะคะ มีความพึงพอใจเฉลี่ยรวมทั้ง 4 ด้านอยู่ในระดับมากค่ะ ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 4.22 ค่ะ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะอยู่ที่ 0.75 ค่ะ
จากผลการวิจัยนะคะ ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานที่ผู้วิจัยได้ตั้งไว้ค่ะ เนื่องมาจากในการแก้ไขโจทย์ปัญหามีการนำเอาเทคนิค KWDL มาใช้ในแต่ละขั้นตอนอย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยลดความยุ่งยากในการแก้ไขโจทย์ปัญหาได้ค่ะ อีกทั้งในระหว่างการจัดการเรียนรู้นะคะ มีการเลือกใช้สื่อการสอนที่สอดคล้องกับพัฒนาการของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งนี้ 1. ควรใช้เวลาในการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิค KWDL มากขึ้น เนื่องจากนักเรียนต้องมีการเขียนขั้นตอนในการแก้ปัญหาอย่างละเอียดค่ะ ข้อ 2 ควรมีการเสริมแรงทางบวกให้กับนักเรียนที่มีความรับผิดชอบ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดแรงจูงใจใฝ่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ ข้อที่ 3 การจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้นร่วมกับเทคนิค KWDL ครูควรเน้นย้ำขั้นตอนของการจัดการเรียนรู้ว่า แต่ละขั้นตอนนะคะจะมีการปฏิบัติอย่างไรชี้แจงให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจอย่างละเอียดโดยเฉพาะเทคนิค KWDL ค่ะ และข้อที่ 4 นะคะ การจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิค KWDL จะต้องให้นักเรียนเนี่ยคิดตามขั้นตอนในรูปแบบที่กำหนดไว้ห้ามข้ามขั้นตอนค่ะ เพื่อที่จะฝึกการคิดอย่างเป็นระบบและป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการแก้ไขโจทย์ปัญหาหรือว่าจากการคำนวณนั่นเองค่ะ และสำหรับข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ควรมีการวิจัยในลักษณะเช่นนี้กับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่ค่ะ หรือว่าในเนื้อหาบทอื่น ๆ ที่มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของการคำนวณ หรือว่าจะต้องอาศัยการแก้ไขโจทย์ปัญหานั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ควรมีการศึกษาผลของการจัดการเรียนรู้ด้วยแบบฝึกหัดระหว่างเรียนและแบบฝึกหัดหลังเรียนโดยใช้เทคนิค KWDL ที่มีผลต่อตัวแปรอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การคิดเชื่อมโยง และการคิดอย่างมีวิจารณญาณค่ะ สำหรับการนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์นะคะ โดยการจัดการเรียนรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 7 ขั้นร่วมกับเทคนิค KWDL เนี่ยสามารถนำไปใช้เป็นพื้นฐานในการแก้ไขโจทย์ปัญหาได้ในอนาคตค่ะ และเป็นแนวทางให้กับครูผู้สอนในการ พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องความร้อนและการเปลี่ยนแปลงของสสารได้ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนกับการสอนให้กับนักเรียนระดับชั้นอื่น ๆ ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ผลการวิจัยสามารถนำไปให้ผู้ที่สนใจเนี่ยประยุกต์ใช้และต่อยอดในการทำวิจัยครั้งต่อไปได้ค่ะ การรายงานการวิจัยครั้งนี้นะคะ ก็สิ้นสุดลงแล้วขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ